อยู่กับแม่หมดแล้ว
เตียงเก็บจะ
สามตัวหน้าของก็ถูกนะ
ถูกใช่ไหมพี่
นะคะถ่ายคลิปนี้
<laughs>
อย่าถ่ายนานนะผมก็ไม่เอา
แล้ว มีอยู่เลย ไฟฟ้าก็ได้ ก็ในกรณีที่เราอยากจะปิดใช่ไหมพี่เอาของวางอะไรเสร็จปุ๊บเราอยากจะปิดเราก็เดินเข้ามา ให้มันดังติ๊ดแต่ยังไม่ อ่าดังติ๊ดปุ๊บเราก็เดินออกมา แล้วก็ปิดเลย แต่วิธีนี้ก็คือ คุณพี่จะเปิดฝาท้ายก็กดแช่ไว้หนึ่งสอง
เราจะไปไหนกันดี
ทะเลเจ้
ไอหวานมา
เอาพี่มาด้วยพี่ เดี๋ยวก่อนนี่ลูกชาย ว่ารถก่อน
อยากได้พวงมาลัยคล้องคอซะละ